บูทหน้า หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง แตกครับ แตกช่วงไหนอะเหรอ มันคือด้านหน้าครับที่อุ้ม guide rod เป็นปืนของเพื่อนสมาชิกนะครับ อยากให้ลองทำคลิปดู เป็นการแตกด้านหน้าครับ ส่วนนี้จะเป็นส่วนที่อุ้ม guide rod ไว้นะครับ ทำหน้าที่รับแรงดันจากสปริง guide rod ดูจากรอยแตกแล้วเนื้อโลหะด้านในเป็นการหล่อขึ้นรูปนะครับ ไม่ได้กลึงหรือ ซี เอ็น ซี มา เป็นการหล่อโลหะขึ้นรูป ส่วนปืนยี่ห้อไหนก็เพื่อนๆสมาชิกก็ดูกันเอาเองนะครับ เจ้าของปืนก็ติดต่อไปทางร้าน ทางร้านก็แจ้งบริษัทครับ เขาก็ยินดีเคลมให้ โดยการจะทำเรื่องเปลี่ยนบูทหน้าให้ครับ ส่งชิ้นส่วนอะไรให้ครับ การแตกด้านหน้าของกล็อกก็เป็นนะครับ แต่ก็จะเรื่องใหญ่เลย เขาจะแตกหน้าสไลด์เลย แต่ของหนึ่งเก้าหนึ่งเขาจะไม่แตกหน้าสไลด์ครับ เขาจะไปแตกที่บูทแทน มันก็เป็นข้อดีที่ว่าเราสามารถที่จะเปลี่ยนอะไรได้ครับ แต่ของก๊อกนี่เรื่องใหญ่เลย หน้าสไลด์แตก ถ้าเทียบกับกล็อกนะครับ จุดรับแรงสปริงหน้าสไลด์ด้านหน้า ของก๊อกจะบอบบางกว่านะครับ ของหนึ่งเก้าหนึ่งมันจะเป็นหลอดยาวเลย เหตุการณ์ก่อนบูทแตกนะครับ เพื่อนสมาชิกเจ้าของปืนท่านนี้ ก็กะว่าจะเอาปืนมาลูบๆคลำๆครับเล่น อยู่บ้านตัวเองก็ใส่ไว้ในซองหนังครับ เดินออกมาเอามาวางไว้บนเก้าอี้แดง เก้าอี้ยางธรรมดานี่ครับ ความสูงก็เลยหัวเข่ามานิดนึง ปรากฏว่าแมววิ่งมาชนเก้าอี้ครับ ปืนตกพื้น แต่ตอนนั้นไม่เห็นว่าเอาหัวลงหรือเอาท้ายลงครับ หันมาเห็นตอนที่ปืนมันวางอยู่บนพื้นแหละ ก็เลยเอาไปลองยิงดูครับ โดยที่ตอนนั้นไม่ได้สังเกตว่ามันมีรอยแตกรอยอะไรหรือเปล่าบนบูทหน้านะ ก็เลยไม่รู้ต้นเหตุ ปรากฏว่ายิงนัดเดียวกระจุยครับ สภาพก็อย่างที่เห็นเลย ชิ้นส่วนสปริงอะไรต่างๆกระเด็นตกลงน้ำค่ำครับ ก็ต้องลงไปงมในน้ำค่ำแล้วครับทีนี้ กว่าจะเอาขึ้นมาได้หมดก็ชิ้นส่วนมันเล็กครับ ก็เหนื่อยอยู่เหมือนกัน หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ เป็นการแชร์ประสบการณ์ของคนรักหนึ่งเก้าหนึ่งด้วยกัน โอเคครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ